สวัสดีจ้าทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการนวด กดท้องโกยท้องเพื่อให้เส้นหน้าท้องคลายแล้วก็เป็นการโกยมดลูกในลักษณะการ กด ผลักดันแต่ว่าถ้ามดลูกหย่อนเยอะๆเราก็จะสามารถใช้เท้าช่วยยันได้ ตามลักษณะในคลิปนี้เลย ท้ายคลิปก็จะ ทำการนวดเสร็จจะมีการ ท่าออกกำลังกายยืดเหยียด เพื่อดูแลตัวเองด้วยหลังจากนวดเสร็จหรือว่าเวลาที่เราว่างๆเราพอมีเวลาเราก็ใช้ท่าออกกำลังกายนี้เพื่อดูแลตัวเองในส่วนหนึ่ง ก็เริ่มเลยแล้วกันทำการกดโกยผลักดันอันนี้จะเป็นการกดถ้าลูกค้าตัวใหญ่สามารถ ใช้คลิปนี้แล้วดูคลิปนี้แล้ว ลองไปปรับใช้ได้สำหรับลูกค้าที่ตัวใหญ่เพราะว่าตอนนี้มันก็ ยังไม่มีหุ่นลูกค้าที่ ตัวใหญ่ ก็เลยจะ กดโกย ในคลิปนี้ก็คือเป็นการโกยแบบ ถ้ามดลูกหย่อนปวดท้องน้อยแล้วปวด หลังล่าง ในลักษณะอาการ เส้นหน้าท้องตึงควบคู่กับ มดลูกหย่อนหรือว่าปวดท้องน้อย นี่จะเป็นการกดไล่ลมก่อน ผลักดึงดัน ตามปกติที่เราใช้กันเลย พอเรากดเพื่อคลายได้สักระยะแล้ว รู้สึกว่าเส้นท้องมันจะค่อยๆคลายแล้ว เราจะมาใช้ ส้นเท้ากด ยัน แต่ว่าในลักษณะที่ไม่ต้องใช้แรงเยอะ ในจุดมุมของ ปีกมดลูกของเราที่เรากดใช้กดกัน นี่จะใช้ลูกค้าดึง แช่ไว้นับ1ถึง10 หรือว่า15ในใจ แล้วก็ค่อยๆปล่อย 3 ครั้งเป็นระยะ ใช้ส้นเท้าจิก แล้วก็นับให้ลูกค้าหายใจเบาๆ ค่อยๆ แล้วก็ ดูอาการของลูกค้าหรือว่าผู้ที่ถูกนวดด้วย ถ้าใช้เท้าข้างหนึ่งยันก็จะจับมือลูกค้าฝั่งตรงข้ามเพื่อดึง อันนี้จะใช้ได้ดีสำหรับลูกค้าที่ตัวใหญ่ที่เรากดไม่ถึง รู้สึกว่ามันยังคลายไม่ดี เราก็สามารถใช้ท่านี้ได้ นำไปปรับใช้ ได้ ก็จะสลับข้าง กด3ครั้ง เหมือนเดิม ที่ในส่วนมุมของปีกมดลูก อันนี้เราจะใช้ ส้นกด ตามภาพเลย มันจะเจ็บมากถ้า เรามีอาการอยู่แล้ว แต่ว่าหลังจากที่นวดหรือว่าคลายแล้วมันจะทำให้ ดีขึ้น ปวดล่างๆน้อยลง แล้วก็หายจากอาการปวดถ่วงท้องน้อย หน่วงๆ มันจะดีขึ้น กด 3 ครั้งเหมือนกันเลย ก็จะเป็นการคลาย หลังจากนั้นกลับมาอีกข้างหนึ่ง ใช้สเต็ปเดิมก็คือส้นเท้ากดลงไปที่ฝั่งปีกมดลูก ให้ลูกค้าหรือว่าผู้ที่ถูกนวด ยกเข่าชันเข่าขึ้นลง 10 ครั้ง ในขณะที่เรากดไว้ 10 ครั้ง ข้างละ 10 ครั้ง หรือถ้าเป็นลูกค้าตัวใหญ่ก็ 15 ครั้งได้ หลังจากนั้นสลับไปทำอีกครั้งหนึ่ง ใช้กดเบาๆ เหมือนเรากดแช่ไว้ แต่ว่าให้ลูกค้าขยับหัวเข่ามันจะขึ้นลง ในลักษณะนี้เลย ใช้ได้ดีสำหรับหมอนวดด้วยกันเอง ถ้าเราทำงานหนักๆแล้วรู้สึกว่าเราหน่วงท้อง กดคลายท้องแล้ว มันก็ยังรู้สึกว่าคลายแล้วมันไม่ขึ้นพอ เราก็สามารถใช้ลักษณะนี้ได้ เพราะว่าหมอนวดของเราทำงานกันหนักอยู่แล้ว มันก็จะมีสเต็ปการดูแลตัวเองอยู่แล้ว หลังจากนั้นจะใช้ส้นเท้ากดที่สะดือ ไม่ได้กดแรง แต่ว่าจะแค่วางลงนับ1ถึง15 หรือว่า 20 ในใจแล้วก็ขึ้น ตอนที่กดก็ให้ลูกค้าหายใจเข้าออก แล้วก็ค่อยวางส้นเท้า เสร็จแล้วเราก็จะมาคลายที่หน้าขา กดคลาย เตรียมออกที่ปลายเท้า ตามภาพเลย นี่กดคลึง สอบถามอาการจากผู้ที่ถูกนวดว่าดีขึ้นไหม ถ้าค่อยๆดีขึ้นแล้วเราก็คลายให้เสร็จสิ้น ถ้ายังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่ก็กลับไปโกยให้อีกครั้งหนึ่งในสเต็ปเดิม ทวนสเต็ป2ครั้ง ถ้ายังไม่ดีขึ้น เพราะว่าบางคนก็นานๆทีได้กด ไม่ได้กดบ่อย มันก็จะดีขึ้นช้าหน่อย ก็เสร็จสิ้นสำหรับการกดโกยท้อง แล้วก็ใช้เท้าช่วยกดอีกแรงหนึ่ง หลังจากนั้นก็ให้ลูกค้าหรือว่าผู้ที่ถูกนวด ยกขาขึ้นสลับข้างกัน 10 ครั้ง เป็นสเต็ปการดูแลตัวเอง ท่าสุดท้ายก็คือนั่งโค้งโยกตัวตามปกติเลย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคลิปของเราแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอด ใครที่เพิ่งเข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสาระดีๆเดี๋ยววันจะนำมาฝาก บ๊ายบายจ้า